กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tomb Raider นะครับผมนี่ผมผ่านมาเจอตรงนี้แล้วเรียบร้อย มาดิ คิดจะมีกี่คนแล้วจะสู้พี่ได้หรอ พวกเองเนี่ยมันจะดูถูกพี่เกินไปแล้ว เห็นอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ เป็นตัวอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน <laughs> มันนั่งขำอะไรของมึงอะมึงหลอนเหรอหลอนเหรอ หลอนหลอนหลอนครับช่วงนี้กำลังหลอน ใจเย็นนะผมไม่รู้ต้องไปทางไหนอะโอ้ คือ ผมไม่เล่นเกมนี้มาแล้ว10 ปีอะครับคุณผู้ชมครับใครจะไปจำได้อะ10 ปีแล้วนะ10 ปีตั้งแต่เกมมันออกมาใหม่ๆตั้งแต่แรกๆนะครับเป็น10 ปีอะ รู้แต่ว่านานมากครับผมเล่นตอนสมัยเมื่อสักอยู่ตอนสัก เมื่อตอนเช้าผมอายุสักยังไม่20หรอกครับ10 กว่าบอก10 กว่าขวบครับ นี่ เก็บของ ของดีปะ
This must have belonged.
อะไรไม่รู้ครับเป็นเหมือนพวกอาชีพเมนต์อาชีพมงอาชีพเมนต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ เนี่ยมันบั๊กก่อเกมเป็นร้อยบั๊กเป็นล้านมีแต่ความหวานที่บอกไป เอ้ย มันปกติมันต้องได้นะผมก็งงอ่ะดูดิ เดี๋ยวอ๋อนี่ไง ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ตรงนี้มานี่มานี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่เข้านี่ขึ้นนี่ตัวนี้เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนั้น ใส่นี่นั่น ใจเย็นนะครับ นี่เหรอได้ไหม ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ เอ้ยนี่ครับเนี่ยมันมีตรงไม้ตรงเนี้ยให้เราไปได้ โอเค เฮ้ยมีไข่ นกว้าวเอ็ก อะไรไม่รู้ครับ ไข่อะไรไม่รู้นะ คุณจะว่าผมเก็บมาก่อนอะแล้วส่วนอันนี้ก็ต้องจุดไฟซะหน่อยครับเชื่อผม เพราะว่ามันจะช่วยเราได้ครับนี่โอ้4/10แล้ว มีฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้น ตรงนี้เชื่อมมานี่โอ้นี่ครับเสาต้นนี้อาจจะเชื่อมไปถึง ต้นนี้ป่ะ ไม่ใช่เนาะ ต้นนั้น แต่ใจเย็นนะใจเย็นนะ เอ้าใช่เฉยอ๋อคือเกมมันกำหนดมาครับว่าคุณจะเชื่อมเสาแต่ละต้นได้ ในแบบที่มันกำหนดเท่านั้น แปลว่าที่เรายิงไม่ติดก็เพราะว่ามันเชื่อมไม่ได้นี่เองครับไปดิโอเค ฟึบ ขึ้นนี่ขึ้นนี่อึ๊บ มาแล้ว เปิด
It is time.
อะไรไม่รู้ครับ ตรงนี้มาฝั่งนี้ จะเชื่อมไปไหนต่อเชื่อมไปนี่เหรอ ชัวร์แน่นอนเลยครับ นี่ มันก็ได้อยู่นะ ตรงนี้เชื่อมไปนู่นครับ
Over there.
โอ้โหลมแรงเลยนะ ปักแล้วครับ ไปกันเลย เฮ้ยยเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว ใกล้ใกล้ละใกล้ละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ ใจเย็นไว้ จะถึงอยู่แล้ว อย่าประมาทรีบไปดิ เฮ้ยโอ้โห เวรกรรมก็โอเค ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเรานี่มันกระช่ำชองเอาเรื่องอยู่นะใช้ได้อยู่ ขึ้นมาได้แล้วครับผม ตือตือตือ
Captain Jessup!
เจนซือ
Where did he go?
เขาไม่อยู่แถวนี้ครับ เขาน่าจะไปข้างในแล้วอะ สัญญาณขอความช่วยเหลืออยู่ตรงแถวนี้ แปลว่ามันเดินทางเข้าไปข้างในแล้วเราจุดไฟไว้หน่อยเผื่อกลางคืนกลางคืนจะได้มองเห็นทงเห็นทางกันด้วยครับ มา ตอนนี้เรามีอาวุธพร้อมทุกอย่างนะ เราพร้อมบวกหมดอะ บวกหมดไม่สนลูกใครเหรอเอ้ยโอ้โหนี่ ปัก ขอ เช็คหน่อยนะครับไม่มีอะไร
Hey, Lara.
เฮ้ยลาล่า
Roth told us about the plane.
โรถบอก เราเกี่ยวกับเครื่อง
Don't worry, there's got to be another way off this rock, right?
บิน ไม่ต้อง กังวล
I hope so.
ต้องมีอีกทางหนึ่งใช่ไหม
Any sign of Sam?
ฉันหวังว่าอย่างนั้นมีสัญญาณของ
Tracked her to some old Japanese palace.
แซมไหม เราได้ติดตามเธอไปยัง พระราชวังเก่าแก่
I don't like the sound of that.
ของญี่ปุ่น
Hey, don't worry, she's probably just,
ฉันไม่ชอบเสียงนั้น เฮ้เธอไม่ต้องกังวลแค่เที่ยว
sightseeing.
You're a terrible liar, Alex.
ชมสถาน ที่นะ คุณเป็นคน โกหกได้แย่มากอเล็กซ์
You have to be careful in there.
คุณต้องระวังใน นั้น
Good luck.
ขอให้โชคดี ไปกันเลยครับ ยิงกระต่ายยิงโอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่รักกระต่ายนะแต่พอดีว่าในเกมมันต้องนี่ skill การล่าเราจะเพิ่มขึ้นด้วย เข้าไปข้างในครับว้าวว้าว ขอ ไม่มีอะไรเนาะ แต่เราก็ได้อันนี้มาครับโอ้โหอัปเกรดธนูใหม่นี่ สวยใสใช้ไรกว่าเดิม เหมือนจะเป็นการเพิ่มอันนี้นะครับนี่ ว้าวโหแจ่มมากขึ้น แจ่มขึ้น แจ่มขึ้นอะไรขึ้นด้วยครับ ไม่แย่นะไม่แย่นะ ไปกันเลยครับ ขออนุญาตจะนะ โอเค ตรงนี้ เรามีทางเดินไปซ้ายขวาเหรอผมขอไปซ้ายดีกว่าครับ ทางขวาผมไม่รู้อะสำรวจซ้ายก่อนโอเค เรามีทางขวาตรงนี้ด้วยเนาะ ผมอยากรู้ว่ามันไปไหน อ๋อไปทางไอ้ตรงทางขวาที่เราผ่านมารอบแรกครับ ซ้ายก็ไม่มีอะไรทางนี้ โอ้โห
These ruins predate the Kofun period.
ซากปรักหักพังเหล่านี้อยู่ก่อนยุคโฟคุน โฟฟุกโฟฟุกเหรอโคฟุกเหรออ๋อโคฟุกครับ ไม่มั่นใจนะว่าผมสะกดถูกหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ใช้คำว่าสะกดเลยนะครับใช้คำว่าสะกดเลยอ่ะ
Pilgrimage.
ขนาดแต่ผมไม่ค่อยเก่งครับนี่
A queen. Himiko?
ฮิมิโกะ นี่ครับโอ้โห โอ้
Incredible.
นี่ครับเราต้องไปช่วยเหลือมัน
Captain Jessup?
เจสัน เจสันไม่ยอมตอบเจสันเป็นไร
Oh my God!
เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะ ถังระเบิดเหรอโอ้โห บ้าเอ้ย สำหรับเด็กคุณทำให้ฉันเดือดร้อนมาก แต่คุณไร้เดียงสาและคาดเดาได้ ฆ่าเธอ โอ้โห เฮ้ยอะไรมาวะ โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห แล้วมีกี่ตัวเนี่ย โอ้โห โหดเกิน น่าจะเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของฮิเมมิโกะครับไอ้ที่ว่าเป็นซามูไรเนาะ โอ้โหหวังว่าผมจะไม่คงไม่ติดแดงนะครับผมขอร้องแล้วครับ อย่าติดแดงนะครับผมโอ้ ไปครับ เฮ้ยเอื้อ เอื้อ อย่า ลง เอื้อ ตกโอ้โหเจ็บ เจ็บ เจ็บใจจริงๆ โอ้โหพัง แล้ว
What's happening here?
วิทยุสื่อสารก็พัง เฮ้ย ไม่ได้ครับเราต้องไป อย่าอยู่ในนี้นานอันตราย อันตรายมาก มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วรีบไปเร็ว อย่าให้มันเห็นเราครับ มันเปิดประตูเข้ามา บ้าเอ้ย โอ้โหแล้วเราจะสู้ยังไงอะดูดิ ดูมันสิครับ มันถือกระบองโอ้โห อันบักเอฟ ไปกันไปกันลาร่า ลาร่าไปกัน เราอย่าไปเสียเวลากับมันเลย เสียเวลาไปก็ไร้ประโยชน์ โอ้ คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ชมที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลย โอ้ โอ้โหกระสุนปืนลูกซองโอ้โหแปลว่าเราจะได้ใช้ลูกซองแล้วครับ ถ้าผมไม่พลาดอะไรไปนะ แปลว่าเราจะได้ใช้ลูกซองแล้วตอนนี้ เรามีกระสุนแล้วด้วย แล้วเมืองนี้มีพายุอะไรด้วยแรงเหลือเกิน นี่ปืนลูกซองอ๋อยิงอันนี้นี่ครับนี่ มา
I hope this thing still works.
ได้มาแล้วว้า ยิง โอเค
I heard something below.
ไปเลยครับ
Guardians will kill us. Let's get the fuck out of here before they find us.
กระโดด
They're looking for me.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทางขวาทางซ้ายทางนู้น เราต้องขึ้นตรงนี้ครับ ไปกันเลย ได้อยู่ได้อยู่
I hate tombs.
ที่ไหน
A Sun Queen and her Storm Guard.
ราชินีดวงอาทิตย์ และสตอมการ์ดของเธอ
Himiko,
ฮิมิโกะ
the first Sun Queen.
ราชินีแห่งดวงอาทิตย์คน แรก
This is Yamatai.
นี่คือยามาไต โอ้โหลอล่าก็ยังไปเปิดอยู่แล้วลอล่าเนาะ
And you're really here.
และคุณอยู่ที่นี่จริงๆ
And really, really dead.
และตายจริงๆ
This is incredible.
นี่มันเหลือเชื่อมาก
This looks like some kind of fire ritual.
ดูเหมือน พิธีกรรมไฟบางอย่าง
A sacrificial ritual.
พิธีกรรมบูชายัญ
Horrible.
น่ากลัว
But why were the women burnt like that?
แต่ทำไมผู้ หญิงถึงถูกไฟไหม้แบบนั้น
A journey,
การเดินทางการ
a pilgrimage to...
แสวงบุญ
Is that this monastery?
นั่นคืออารามนี้เหรอ
Pouring water.
เทน้ำ
But why?
แต่ทำไม
And there you are,
และคุณอยู่ที่นั่น
Queen.
ราชินี
Wait.
เดี๋ยวก่อน
It's not pouring water, it's transferring power.
มันไม่ใช่ การเทน้ำมันคือการถ่ายโอนพลังงาน
This is an ascension ritual.
นี่คือพิธีกรรมการขึ้นสวรรค์
It's how you chose your successor.
นี่คือพิธีที่คุณเลือกผู้สืบทอดของคุณ ที่นั่น
Oh no.
ไม่นะ บ้าเอ้ยพวกมันมาครับต้องสู้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่รอบนี้ของพี่พร้อมนะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยกูเองอะ ยิงลมคมกริบ มา จะมากี่คนก็มาเถอะ เออเออเออ เออเป็นไงล่ะท่าใหม่ผมว่าไงว่าไงเออจริงๆเรายิงทีหนึ่งแล้วก็เออโอเคอย่างนี้ก็ได้นะครับทีละคนทีละคน อะไรอะไร กด F โอ้โหเพื่อหลบเพื่อหลบเพื่อหลบหลบลูกกระสุน เออ เออโอ้ยแม่นมากว้า เราที่มันก็เก่งเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> ผมมันคนเก่งอยู่แล้วครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะนี่ไม่ใครจะอวยเลย เหมือนเราต้องพังประตูตรงนั้นนะครับ นี่เนี่ย
Hey, what the hell's going on down there?
อะไรอุ้ย
What?
มันทำไมอ่ะนี่เนี่ยผมไม่เข้าใจ เกมอ่ะเกมเป็น
What the hell is that thing?
ร้อยบั๊กเป็นล้าน มีแต่ความหวานที่บอกไป เกมบ้ามันบั๊กป่ะเนี่ย มันก็ถูกกับตัวแต่มันต้องพังตรงเนี้ย ได้มาเพิ่มอีกครับแต่ผมค่อยๆหาทางก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้ ก็ถูกกับตัว โห มันไม่ใช่ครับ โอเคครับหลังจากผมงมเข็มในมหาสมุทรมานานแสนนาน ผมก็เจอแล้วครับผมนี่ ฮู้ คือเกมมันบั๊กครับผมได้ไปศึกษามาแล้ว เนี่ย เกมเป็นร้อยบั๊กเป็นล้าน ปกติคือยังไงก็ยิงโดนครับตรงนั้นอะ แต่พอดี มันดันมาโชคร้ายอยู่ที่ผมครับมันเลยบั๊ก นี่ เฮ้ย มันคุยอะไรกัน เราก็ มาถึงจุด save เราอยู่นะ
My shotgun should do the trick.
โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนะ170กว่าหรอเฮ้ย นู่นไงมันกำลังสู้กับตัวพวกนั้นมันหนีอยู่ เอาลูกซองพังครับตรงนี้เออ โย สวยงาม ไปกันเลยครับไปกันเลย เฮ้ยโอ้โห ตกลงไปยังไงก็ไม่รอดครับตรงเนี้ย ไปเร็วลอล่า ลอล่าไปเร็วลอล่าไปเร็ว ค่อยๆนะค่อยๆนะ เดินทางไปเดินทางไป เกือบแล้วครับเกือบแล้วอุ้ย โหแล้วลมมันแรงมากอะเนาะสถานที่มันก็อยู่แค่ในหุบเขาแต่ว่ารอบๆหุบเขากลับไม่มีพายุจะมีพายุแค่เฉพาะอยู่กลางหุบเขาในหุบเขาเท่านั้นครับ มันอยู่บนเกาะครับแต่ว่า เกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากมายอะแต่ว่ารอบๆเกาะไม่มีพายุแต่ว่าในเกาะกลับมีพายุเฉยอะไรเงี้ย แล้วคนก็เชื่อว่าเป็นพลังของฮิเมมิโกะ ราชินีแห่งดวงอาทิตย์ มาทางนี้ครับ
Can't get this thing open.
หุยมีคนอยู่นี้
Get it. Need to break it
โอ้โหมันรู้ตัว
Hey, woman, don't shoot.
<laughs> รู้ตัวแล้วไงครับ
The Guardians will kill us all.
แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับอ๋อไอตัวนี้มาเหรอ เฮ้ย พี่กับตอนแรกพี่ไม่เหมือนกันนะจ๊ะน้องจ๋ามาให้ตีทีนึงปับ ปับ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 โอ้ย ปับปับ ก็บอกแล้วพี่ให้ตีทีนึง ไอพวกนี้นี่ คิดจะมาลองดีกับพี่เหรอ ครับตรงนี้ได้แล้วครับ ตรงนี้ก็ได้ แล้ว
The way out of here was right below them.
แล้วก็ตรงนี้ก็ได้แล้ว ตรงนี้ เราเหมือนเราต้อง พังตรงนี้ลงไปครับเพราะเราจะได้มีทางลงไปเนี่ยอ๋อไอ้ข้างบนนี้ข้างบนนี้เราต้องขึ้นไปข้างบน เฮ้ย โอ้ย เป็นไรของมึงหลอนเหรอดมมาเยอะดิ พี่บอกแล้วอย่ามาดมเยอะ เหมือนจะเป็นทางนี้นะครับ ลูกแก้วเสาตรงนี้ตรงนี้ เปิด โอเค โอ้ มันเราจะต้องเปิดสองฝั่งเนาะเพื่อไปชนในตรงนั้นแล้วให้ตรงนั้นมันพังลงมา ผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ครับ แน่นอนแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็น ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันต้องเป็นวิธีเนี้ย บั๊กอีกไหมเนี่ย ไม่บั๊กครับรอบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม รอบที่แล้วคือมันบั๊กครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เกมเป็นร้อยบั๊กเป็นล้าน นี่ ระฆังมันไม่พังลงอ่ะ พี่จ๋าทำไมพี่ไม่พังลงจ๊ะ ขอรออีกทีได้ปะ พังลงไปดิ พังลงไปพังลงไป โอ้โหเคาะระฆังอันบักเอฟ ผมรู้แล้วครับเราต้องทำอะไรยังไง ทำลายเสาครับคุณผู้ชมครับ ปิดอันนี้ลงก่อนนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเราต้องทำลายเสา ปั๊บ ทำลายเสาสองฝั่งก่อน ไปเลย เอ้ย พังไปแล้วอันนึงพังไปแล้วอันนึงใจเย็นนะใจเย็นนะ หมุนหมุน หมุนฝั่งนี้ครับปิดฝั่งนี้แล้วเปิดฝั่งนู้น เพื่อเราจะทำลายเสาอีกอันหนึ่ง เปิด โอเค มา พังไปเลย ตูมโอ้ยมีคนมาครับมีคนมา อยากตายก็มาดิวะอยากตายก็มาดิวะ อยากโอ้ย โอ้ยยิงไม่เข้าไม่ใส่ชุดกันลูกธนู นี่เป็นไงล่ะเจอลูกซองพี่ ว้า เอ้ย เอ้ยแล้วก็ นี่ ประหยัดกระสุนด้วย พี่บอกแล้วชีวิตจะมีค่าอย่ามาซ่ากับพี่เข้าใจ ไหม
I've got to get out of here.
โอเค ครับ
That barrel should do it.
โอเคครับหลังจากที่ผมไปรีเกมมาถึง3รอบด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าเกมมันบั๊กครับคุณผู้ชมครับนี่ เนี่ยมันบั๊กตรงนี้เลย ไอ้ลูกตุ้มเนี่ย มันบั๊กไอ้ตรงลูกตุ้มนี้เลยครับ ก็คือ มันยิงได้นะครับรอบแรกอะที่ผมทำก็คือมันยิงได้แต่ว่ามันไม่ทำมันไม่พัง ไปโดนไอ้พวก ระฆังแล้วระฆังไม่ยอมพังลงมารอบ2ก็คือยิงไม่ได้ครับสรุปพูดง่ายๆคือเกมเป็นเกมหลักร้อยบั๊กหลักล้านครับนี่ มันเสียหายเกมมากเลยนะโอ้โหผู้พัฒนาน่าจะแก้ไขบ้าง ให้เราต้องมาทำอย่างนี้ผมก็ละเซ็งเลย มาแล้ว โอ้โห แล้วพายุก็แรงมากเลยนะสุดๆจะเอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไอตัวนี้มันตามมาบ้าเอ้ย หนีไปเลยครับหนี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  ถ้าเราไม่รีบหนีตอนนี้เราจะหนีตอนไหนกันใช่ไหมล่ะ ไปโดด โอ้โห slow motion ด้วยนะนี่ ไปครับไปครับไปครับรีบไปรีบไปตรงนี้โอเค ได้อยู่โดด สวยงาม เฮ้ย บ้าเอ้ยโอ้โห อะไรเกิดอะไรขึ้น เราต้องรีบแล้วครับรีบแล้วรีบแล้ว จังหวะนี้แหละโดดเลย ขวาขวาโอเคสะพานขาด เฮ้ยโอ้โห อะไรอีกครับโอ้พังอันนี้โอเค เรารับมือได้อยู่รับมือได้อยู่ยิงสวยงาม ลงมาแล้วครับโอ้โห สุดยอด เก่งเอาเรื่องนี่เราเนี่ยฮะ เรานี่มันไม่ใช่คนธรรมดาครับ เรามันคือผู้ที่ไม่มีวันตายครับเป็นอมตะ นักสำรวจที่เก่งที่สุดในจักรวาลนี้ครับ <laughs> สำรวจเก่งจริงๆเลยแล้วคนคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะเราเนี่ยฮะ
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหล
Sam!
แซม
Hello?
ฮัลโหล
Sam! It's Lara!
แซมนี่ลาร่านะ
Oh God, Lara.
โอ้พระเจ้าลาร่า ดีใจที่ยินเสียงคุณ
It's good to hear your voice. Yours too, Sam.
ของคุณด้วย แซม
Is the rest of the crew with you?
ลูกเรือที่เหลืออยู่กับคุณไหม
No, I just managed to steal this radio off a guard.
ไม่ ฉันเพิ่งสามารถขโมยวิทยุนี้หนีออกมาจากที่นั่นได้
A guard? I've been kidnapped.
ฉันถูกลักพาตัว
Where are you?
อะไรคุณอยู่ที่ไหน
I don't know.
ฉัน ไม่รู้พระราชวังเก่าแก่ของญี่ปุ่น
Some old Japanese palace.
ที่ไหนสักแห่ง
Keep talking about a fire ritual.
พวกเขาอาจจะพูดถึงพิธีกรรมไฟ
Lara, I'm fucking terrified.
ลาล่า ฉันโคตรกลัวเลย
Shit, someone's coming.
มีคนมา
I've got to hide.
ฉันต้องซ่อนสิ่งนี้
Sam? Sam!
แซม แซมแซมแซมเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
A fire ritual.
ไม่เป็นไรครับ เราต้องรีบไปช่วยหาทางไป
Like the mural in Himiko's tomb.
เหมือนภาพ จิตรกรรมบนฝาผนังของฮิเมมิโกะเลย
Roth,
รถ คุณอยู่ที่นั่นไหม
are you there?
I'm heading towards the palace.
ฉันกำลังมุ่งหน้าไปยัง วัง
The others are being held there too.